เคสบุคคลธรรมดาที่จด VAT ส่วนใหญ่เป็นบุคคลที่เข้า VAT แล้วไม่สามารถออกจาก VAT ได้ เพราะว่าคนที่ทำบัญชีให้เขาแทบยื่นแบบภพ30 ให้คุณ เขาไม่ทำรายงานภาษีซื้อภาษีขาย และรายงานสินค้าคงคลังให้คุณนะคะทำให้คุณเนี่ยเสียภาษีอย่างเดียว เดือนละ1,500 2,000เลี้ยงไข้คุณอย่างนี้ถึงจุดหนึ่งแล้วคุณจะออกจากระบบ VAT ก็ออกไม่ได้นะเพราะว่าไม่ได้ทำรายงานมาเลยนะและทางที่ทำบัญชีไม่ได้บอกว่าทำไมถึงออกไม่ได้ทำให้คุณเสียหายนะฝากไว้ด้วยคุณเองคุณเป็นผู้ประกอบการ คุณจะต้องดูธุรกิจของคุณเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่โดนปัญหาหรือมีปัญหาก็คือตัวคุณเองนะคะ ควรจะมีวิธีการตรวจสอบง่ายมากๆเลยค่ะ เอาระบบเข้ามาคุย เราจ่ายเงินเดือนค่าทำบัญชีทุกๆเดือน เรามีสิทธิ์ตรวจสอบเอางานออกมากาง จะต้องมีรายงานภาษีซื้อรายงานภาษีขาย รายงานสินค้ามีไหมถ้ายังไม่เริ่มไม่เป็นไร เริ่มตั้งแต่ตอนนี้คุยกันตั้งแต่ตอนนี้ อันนี้ฝากผู้ประกอบการไว้ด้วยนะคะ